ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์อเมริกาและรอบปกติ ของมาดามยู วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ ห้า จ่อ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง เน้น หนึ่งสี่ หนึ่งแปด เจาะ ห้าศูนย์ ห้าสี่ เน้น ห้าสอง และ ห้าแปด ชุด สาม ตัวตัดเล่น สี่หนึ่งห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ